ในสถานการณ์นี้นะคะ อยากให้ทุกคนให้ความรักกัน เห็นอกเห็นใจกันและเกื้อกูลกันค่ะ
ถ้าเรารักในอาชีพของเรา เราต้องซื่อสัตย์ต่ออาชีพของเราและหวังดีต่อผู้อื่นด้วยครับ
และความภูมิใจก็จะเกิดกับตัวเราเอง
วิกฤตเศรษฐกิจโควิดขอให้ทุกคนมีกำลังใจมีกำลังสู้ครับ ตลาดนี่ก็ขอทุกคนสู้เลยครับ สู้ๆครับ
ในการทำงานเรายึดความเมตตาและความมีคุณธรรมเป็นหัวใจในการทำงานของเราครับ
ตามหลักพระพุทธศาสนาได้กล่าวภาษิตไว้ว่า ทัทมโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักแก่คนทั้งหลาย